สวัสดีคอบอลทุกท่านอยู่กับผม Sir'Paak เป็นประจำบน channel แห่งนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกาแบบนี้เจอกันเป็นประจำกับเซอร์ภาคฟุตบอลท็อปนิวส์รวบรวมข่าวสารในวงการฟุตบอลมาให้คอบอลได้ติดตามกันนะครับฝากกด subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยข่าวแรกวันนี้มาเริ่มกันที่บุนเดสลีกาเยอรมนี matchday ที่ ยี่สิบแปด นะครับ matchday ที่ ยี่สิบแปด มีลงแข่งขันกันช่วงกลางสัปดาห์ด้วยนะครับโดยค่ำคืนนี้มีลงแข่งกันทั้งหมด สี่ คู่ แล้วก็พรุ่งนี้อีก ห้า คู่นะครับคืนนี้มีบิ๊กแมตช์ครับแดคลาสสิโกระหว่างเสือเหลืองบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเปิดบ้านซิกนัลอิดูนาพาร์คต้อนรับการมาเยือนของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับมีถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ด้วยนะครับหากค่ำคืนนี้เจ้าบ้านชนะนะครับก็จะขยับเข้าไปใกล้จ่าฝูงเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมากยิ่งขึ้นนะครับปัจจุบันห่างกันอยู่ สี่ แต้มก็จะเหลือแค่แต้มเดียวนะครับแต่หากฝั่งทีมเยือนบุกมาชนะได้ที่ซิกนัลอิดูนาพาร์คนั่นหมายความว่าบาเยิร์นมิวนิกจะทิ้งห่างดอร์ทมุนด์ไปอีกเป็น เจ็ด คะแนนนะครับก็จะทิ้งห่างโอกาสการคว้าแชมป์ของดอร์ทมุนด์ออกไปอีกซึ่งนั่นก็จะเท่ากับว่าดอร์ทมุนด์จะไปเพิ่มโอกาสให้กับแอร์เบไลป์ซิกในการขยับขึ้นมาอยู่อันดับสองด้วยนะครับส่วนอีกสามคู่ครับลงแข่งขันกันเวลาตีหนึ่งครึ่งทั้งสามคู่นะครับห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเจอกับโวล์ฟบวกนะครับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับไฟบวกแล้วก็แวร์เดอร์เบรเมนเจอกับบรุเซียมุนเซนกลัดบักล่ะครับ หลุดมาอีกแล้วนะครับสำหรับชุดเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะใช้กันในฤดูกาลหน้าล่ะครับ ก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยภาพชุดเหย้าและก็ชุดแข่งแบบที่สามของปีศาจแดงนะครับที่จะใช้ในฤดูกาลหน้าหลุดออกมาแล้วโดยที่ชุดเหย้าเป็นสีแดงมีขีดประดับอยู่ตามจุดต่างๆนะครับส่วนชุดแข่งแบบที่สามเป็นแบบลายซิกแซกขาวดำนะครับล่าสุดฟุตตี้เฮดไลน์เว็บไซต์แนวข่าวสารผลิตภัณฑ์วงการฟุตบอลชื่อดังครับก็ได้ออกมาเปิดเผยภาพและอ้างว่าเป็นชุดเยือนใหม่ของแมนยูในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับชุดแข่งตัวนี้ครับมีการระบุว่าเป็นสี Legacy Green นะครับซึ่งดูแล้วก็เหมือนกันเอาสีเขียวมาผสมกับสีเทาส่วนตรงโลโก้ของสโมสรกับโลโก้ของ Adidas ถูกออกแบบมาเป็นสีขาวนะครับขณะที่ปลายแขนเสื้อเป็นสีเดียวกันกับสีของลำตัวเสื้อแหละครับ มาดูข่าวการซื้อขายนักเตะกันบ้างครับราชันขาวร่วมวงล่าตัวมาตอนโดกับปีศาจแดงนะครับ และรายงานข่าวจากดิอาริโอสื่อของสเปนครับระบุว่าเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนกำลังให้ความสนใจในการคว้าตัวรับบี้มาตอนโดปีกดาวรุ่งของราชันสีน้ำเงินชาวเก้ศูนย์สี่นะครับโดยคาดกันว่าแข้งที่เรอัลมาดริดให้ความสนใจอยู่ในวัย สิบเก้า ปีมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ ห้าสิบสาม ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทแล้วครับซึ่งตอนนี้ราชันชุดขาวกำลังเน้นไปที่การช็อปดาวรุ่งอยู่นะครับ ทั้งนี้ยังมีปีศาจแดงที่กำลังแอบเลมาตอนโดอยู่ถ้าหากพวกเขาพลาดการได้ตัวเจดอนซานโชปีกตัวเก่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปร่วมทัพ สื่อฝรั่งเศสออกมาแฉว่าไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลต้องการจะคว้าตัวฟิลิปเป้คูตินโญ่มาร่วมทัพในช่วงจบฤดูกาลนี้นะครับ เป็นการรายงานข่าวของเลอเทนสปอร์ตสื่อกีฬาของฝรั่งเศสครับระบุว่าไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลได้เปิดฉากการเจรจาเรื่องความเป็นไปได้ในการคว้าตัวฟิลิปเป้คูตินโญ่มิดฟิลด์ของไอ้ต่างดาวบาร์เซโลนามาร่วมทัพหลังจากจบฤดูกาลนี้กับทางเคียชูรับเชตเอเจนต์ของดาวเตะชาวบราซิเลียนแล้วนะครับโดยที่ปัจจุบันคูตี้เล่นด้วยสัญญายืมตัวให้กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกอยู่นะครับและกำลังจะหมดสัญญาลงในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้ต้องกลับมาที่ต้นสังกัดแม่อย่างไอ้ต่างดาวบาร์เซโลนาแหละครับเพราะว่าทางเสือใต้ไม่ต้องการซื้อขาดตัวเขาทางนี้เดอะเทนสปอร์ตครับเสริมว่ามิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมของปืนใหญ่ชื่นชอบฝีเท้าของคูตินโญ่มากๆโดยที่อาร์เตต้ากำลังเล็งจะสร้างทีมขึ้นมาใหม่นะครับภายหลังที่ฤดูกาลนี้อาร์เซนอลมีผลงานที่ไม่ค่อยน่าประทับใจแหละครับ และนี่คือ Sir'Paak ฟุตบอลท็อปนิวส์ครับเจอกันแบบนี้เป็นประจำบน channel Sir'Paak เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ